โตแบบฟินฟิน ต้องรู้จักแผนการตลาด แล้วคุณจะซื้อถูก ผ่อนสบาย และมีรายได้ มาทำความรู้จักกับแผนการตลาดประกอบไปด้วย 4 ช่อง 8 ระดับ ช่องแรกคือยอดสะสมใน 3 เดือน ถ้าคุณมียอดสะสมใน 3 เดือนตามหลักเกณฑ์นี้ก็จะมีการปรับจาก 1 ไปถึง 8 ช่องที่ 2 ก็คือยอดเฉลี่ยต่อเดือน หมายถึงช่องแรกหาร 3 เพื่อให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ ช่องที่ 3 หมายถึงส่วนลด จากส่วนลดมาตรฐานที่คุณได้รับ จะมีเปอร์เซ็นต์ส่วนลดบวกเพิ่มเมื่อมีการปรับระดับสูงขึ้น ช่องที่ 4 คือค่าแนะนำและค่าตำแหน่งทุกระดับจะได้ค่าแนะนำ 1% เท่ากัน แต่มีค่าตำแหน่งที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นตามระดับที่สูงขึ้น สำหรับคนที่ยังไม่มีบัตรนายหน้า จุดสตาร์ทของคุณก็คือระดับ 1 สิ่งที่คุณได้รับเมื่อสมัครสมาชิก คือส่วนลดมาตรฐานและค่าแนะนำ 1% เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ A สมัครสมาชิกฟิน และซื้อประกันรถยนต์มูลค่า 50,000 บาท ด้วยความเป็นสมาชิกทำให้ A ได้รับส่วนลดมาตรฐานยกตัวอย่างคือ 10% A จึงซื้อถูกลงและจ่ายเพียง 45,000 บาท ถ้า A ต้องการจะผ่อนจ่ายสามารถผ่อน 0% ได้ถึง 10 งวด และมีให้เลือกถึง 25 บริษัท ทีนี้มาดูตัวอย่างของค่าแนะนำกันบ้างนะคะ เมื่อคุณสมัครสมาชิก เวลาไปแนะนำเพื่อน คุณจะได้ค่าแนะนำ 1% จะกี่คนก็ได้ ไม่จำกัด ไปดูวิธีชวนเพื่อนกันนะคะ คราวนี้เรามาพูดถึงการมีรายได้จากค่าแนะนำกันค่ะ A แนะนำให้เพื่อนนะคะ สมัครสมาชิก เพราะว่าจะได้ส่วนลดนะคะ คุณ B สมัครสมาชิกแล้วซื้อประกันรถยนต์มูลค่า 20,000 บาท และได้รับส่วนลดมาตรฐานไปเรียบร้อยนะคะ จึงซื้อถูกลงในราคา 18,000 บาท ส่วนคุณ A ก็จะได้รับค่าแนะนำ 1% คุณ B เห็นข้อดีจึงแนะนำคุณ C นะคะ คุณ C สมัครสมาชิกแล้ว ก็ได้รับส่วนลดไปเช่นกันค่ะ คุณ B ซึ่งเป็นผู้แนะนำนะคะ ก็จะได้รับค่าแนะนำ 1% ค่ะ อย่าลืมนะคะ ค่าแนะนำ 1% จะได้รับเฉพาะคนที่เราแนะนำติดตัวเท่านั้นค่ะ คราวนี้เรามาดูรายได้จากค่าตำแหน่งกันบ้างนะคะ การที่คุณ A ซื้อใช้เอง หรือแนะนำให้เพื่อนได้รับส่วนลด ยอดจะถูกสะสมรวมเป็นยอดสะสมให้กับคุณ A เช็คง่ายๆ ผ่านแอปนั่นเองค่ะ ตามตัวอย่างนี้ A มียอดสะสม 150,000 บาท ยอดของ B มียอดสะสม 300,000 บาท ยอดของ B จะบวกรวมให้กับคุณ A รวมเป็น 450,000 บาท ส่งผลให้คุณ A ปรับขึ้นสู่ระดับ 3 ได้แล้วค่ะ ซึ่งจะทำให้ A ได้รับส่วนลดมาตรฐานเพิ่มขึ้นอีก 5.5% รวมไปถึงได้รับค่าตำแหน่งอีก 5.5% เรามาอธิบายกันตรงนี้เพิ่มนะคะ A ยังคงแนะนำเพื่อนต่อไปค่ะ และคุณคิวก็สมัครสมาชิกนะคะ เพื่อได้รับส่วนลด คุณคิวได้รับส่วนลดมาตรฐานตามระดับ 1 ไปค่ะ ส่วนคุณ A นะคะ ก็จะได้รับค่าตำแหน่งอีก 5.5% ค่ะ และ A ยังจะได้รับค่าแนะนำอีก 1% ค่ะ เพราะคุณคิวเป็นผู้สมัครที่แนะนำติดตัวนั่นเองค่ะ ยิ่งแนะนำมาก บอกต่อมาก ยิ่งมียอดปรับระดับได้มาก คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มขึ้น และค่าตำแหน่งเพิ่มขึ้นตามระดับที่สูงขึ้น จึงเป็นการตอบคำถามที่ว่าไม่มีบัตรนายหน้าแล้วจะเติบโตและมีรายได้กับฟินประกันรถได้อย่างไร จะมีอะไรที่ดีไปกว่านี้อีกคะ สิ่งจำเป็นที่เราต้องซื้อใช้เพราะกฎหมายกำหนด แค่สมัครสมาชิกฟรี เราก็ได้ส่วนลด แถมบอกต่อก็ยังมีรายได้แบบไม่ต้องลงทุน และไม่ต้องรักษายอด คุณสามารถทำคู่กับงานประจำได้นะคะ แล้วกระเป๋าคุณจะโตขึ้นค่ะ ไม่ต้องลังเลแล้วนะคะ คลิกลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ และสมัครเลยกับฟินประกันรถค่ะ